สวัสดีครับ รถไฟฟ้ามาหานะเรา EP นี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่ที่บริเวณอาคารจอดรถจรของรถไฟฟ้าถึง 2 สายครับ นั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ พาไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพื่อชมวิว แล้วก็ไปดูสถานที่สำคัญใกล้เคียงกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตามไปดูกันว่ามีสถานที่ไหนที่เป็นที่สำคัญหรือว่าใกล้เคียงที่สามารถเป็นจุดเช็คอินใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ครับ หลังจากที่มีการเปิดให้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาครับ ตามไปดูกันเลยครับ ในคลิปนี้น็อตจะพาเดินทางจากสถานีลาดพร้าวไปถึงสถานีหัวหมากครับ ถือว่าเป็นคลิปต่อเนื่องที่ก่อนหน้านี้น็อตพาไปดูจากสถานีหัวหมากยาวไปจนถึงสถานีสำโรงแล้วครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยพามาดูจากลาดพร้าวไปถึงหัวหมากครับว่ามีสถานที่ไหนที่เป็นที่สำคัญบ้างหรือเป็นจุดเช็คอิน และก็สามารถเดินทางไปตรงไหนได้บ้าง ซึ่งสถานที่สำคัญที่น็อตบอกไปอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเป็นสถานที่สำคัญแล้วก็ใกล้เคียงกับสถานีที่สามารถเดินทางไปได้ครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นรถไฟฟ้าแบบรางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลแบบไร้คนขับสายแรกของประเทศไทยครับ มีระยะทาง 30.4 กิโลเมตร มีทั้งหมด 23 สถานีครับ โดยเปิดให้บริการทดลองใช้เสมือนจริงทุกสถานีเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาครับ และก็จะยาวไปกระทั่งประมาณ 1 เดือนครับ ถึงจะมีการเก็บค่าโดยสารจากพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการครับ คลิปนี้น็อตอยู่บริเวณส่วนหน้าของขบวนรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งส่วนหน้านี้ยังเป็นจุดให้บริการสำหรับผู้พิการหรือว่าผู้ที่มีความต้องการพิเศษด้วยเช่น บริการทางเชื่อมสำหรับการเดินทางด้วยวีลแชร์ก็มีให้ไว้บริการครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทางเชื่อมชั่วคราวนี้ครับ ให้วีลแชร์สามารถเดินทางเข้าสู่รถไฟฟ้าได้อย่างสะดวกอยู่ครับ และตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากสถานีลาดพร้าวครับ ซึ่งเป็นสถานีสำคัญที่สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ ที่สถานีลาดพร้าว รวมถึงสามารถเดินทางต่อไปยังห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ต่างๆ เช่นเซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์และสถานที่ใกล้เคียง ย่านถนนรัชดาภิเษกและถนนลาดพร้าวครับ และเราก็จะเดินทางไปต่อกันที่สถานีภาวนาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ในบางช่วงไม่ได้ใช้การสั่นนะครับ เพื่อทำให้เห็นว่าเมื่อเราขึ้นไปบนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้ว จะมีการสั่นสะเทือนหรือว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างสำหรับตอบคำถามใครที่ถามว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองสั่นสะเทือนมากเพียงใดครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่สถานีภาวนาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ซึ่งเป็นสถานีสำคัญที่อยู่ใกล้กับตลาดสะพาน2และสามารถเชื่อมต่อกับรถเมล์เล็กหรือว่ารถกระป๋อรวมถึงการขนส่งสาธารณะหลายรูปแบบ เพื่อเชื่อมต่อไปยังโชคชัย 4 หรือว่าบริเวณย่านนาคนิวาสได้ด้วยครับ สถานีถัดไปเป็นสถานีโชคชัย 4 ครับ ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าถนนโชคชัย 4 ปากซอยลาดพร้าว 56 ครับ และปากซอยลาดพร้าว 58 ตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนแสงทองเทคโนโลยีลาดพร้าว สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย รวมถึงอยู่ใกล้กับตลาดโต้รุ่งหรือว่าตลาดโชคชัย 4 ที่ใครหลายๆ คนมักจะเดินทางมาท่องเที่ยวและหาของกินย่านนี้ครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่สถานีลาดพร้าว 71 ครับ ซึ่งเป็นอีกสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆครับ สถานีลาดพร้าว 71 ครับ ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 71 ปากซอยลาดพร้าว 82 และปากซอยลาดพร้าว 84 ยังตั้งอยู่ใกล้กับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์และบริเวณที่จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเทาในอนาคตด้วยครับ ซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และรถไฟฟ้าสายสีเทา ให้เดินทางไปยังย่านถนนรามอินทราอาจณรงค์ให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่สถานีลาดพร้าว 83 ครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 83 และปากซอยลาดพร้าว 85 และยังตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณห้างขนาดใหญ่นั่นก็คือบริเวณห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ครับ และใกล้ๆกับซิลิอุสพลาซ่าด้วยครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานีมหาดไทยครับ ซึ่งสถานีมหาดไทยนี้ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 120 ครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ และอยู่ใกล้ๆกับซอยลาดพร้าว 122 หรือว่าซอยมหาดไทย สามารถทะลุออกไปยังที่ซอย FBT หน้ารามได้ด้วยครับ และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลลาดพร้าว และสถานีถัดไปครับเป็นสถานีลาดพร้าว 101 ครับ สถานีลาดพร้าว 101 นี้ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 101 ปากซอยลาดพร้าว 128/2 และปากซอยลาดพร้าว 128/3 ครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสัตว์ศิระมาดา นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อไปยังวัดบึงทองหลาง และใครที่ต้องการเดินทางไปยังถนนนวมินทร์รามอินทราก็สามารถลงสถานีนี้แล้วเชื่อมต่อไปยังนวมินทร์รามอินทราได้ด้วยครับ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบางกะปิครับ สถานีบางกะปิตั้งอยู่บริเวณหน้าห้างแมคโครลาดพร้าว และปากซอยลาดพร้าว 115 ใกล้ๆกับแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ ห้างน้อมจิต แล้วก็ยังมีตลาดนัดตะวันนา รวมถึงอยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางกะปิครับ ซึ่งตอนนี้เดอะมอลล์บางกะปิกำลังปิดปรับปรุงอยู่บางส่วนนะครับ แต่ว่ายังมีการเปิดให้บริการตามปกติในส่วนของซูเปอร์แล้วก็ส่วนของศูนย์อาหารอะไรประมาณนั้น แต่ว่าร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารแบรนด์เนมหรือร้านอาหารที่เราเคยมาทานกันก็อาจจะมีการปิดปรับปรุงไปบ้าง แต่ว่าบางส่วนยังมีการให้บริการตามปกติครับ จากนั้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะวิ่งต่อมาเรื่อยๆ กระทั่งถึงบริเวณหน้าตลาดบางกะปิตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความคึกคักมากๆของย่านบางกะปิครับ อยู่ใกล้กับตลาดบางกะปิรวมถึงบริเวณนี้จะมีการก่อสร้างสวนลอยฟ้าสกายวอล์กรวมถึงบริเวณลานกิจกรรมลอยฟ้าทำให้บริเวณบางกะปิย่านนี้มีความคึกคักและก็มีความคับคั่งเต็มไปด้วยการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจครับ และการมาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ทำให้ย่านบางกะปิตรงนี้มีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจไปด้วยครับ จากนั้นเราจะไปต่อที่สถานีลำสาลีครับ แยกลำสาลีครับผม สถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ อยู่บริเวณสี่แยกลำสาลี ถนนรามคำแหงตัดกับถนนศรีนครินทร์ครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มได้ในอนาคต โดยออกทางออกที่ 1 และทางออกที่ 4 เพื่อเข้าสู่รถไฟฟ้าสายสีส้ม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ และลำสาลียังสามารถเชื่อมต่อกับเรือเมล์ที่คลองแสนแสบได้อีกด้วยครับ สถานีถัดไปเป็นสถานีศรีกรีฑาครับ สถานีศรีกรีฑาตั้งอยู่บริเวณสี่แยก ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดกับถนนศรีนครินทร์ครับ ปากซอยกรุงเทพกรีฑา 2 ตั้งอยู่ใกล้กับตลาดคอนกรีต วัดแม่พระองค์อุปถัมภ์กรุงเทพกรีฑาและบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนครับ รวมถึงสวนปิยภิรมย์ด้วยครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางไปต่อที่สถานีสุดท้ายของคลิปนี้ครับ นั่นก็คือสถานีหัวหมาก ซึ่งเป็นสถานีสำคัญในการเชื่อมต่อการเดินทางอีกสถานีหนึ่งครับ ตามกันไปต่อเลยครับ บริเวณที่อยู่ในภาพตอนนี้ใครหลายๆคนก็อาจจะเห็นในช่อง YouTube หลายๆช่องแล้วนะครับว่ารางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะลอดใต้รางของรถไฟฟ้า Airport Rail Link หรือว่า ERA 1 ครับ ตรงนี้ค่อนข้างเป็น signature อีกแห่งหนึ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีหัวหมากครับ สถานีหัวหมากนี้ครับตั้งอยู่บริเวณแยกพัฒนาการ ถนนพัฒนาการตัดกับถนนศรีนครินทร์ครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Rail Link หรือว่า ERA 1 ที่สถานีหัวหมาก อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟไทยสายตะวันออก รวมถึงในอนาคตจะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงอีกด้วยครับ จึงทำให้บริเวณสถานีหัวหมากแห่งนี้ เป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางที่ค่อนข้างจะครบวงจรเลยครับ ถือว่าเป็นสถานีสำคัญในการเชื่อมต่อการเดินทาง ให้ไปยังส่วนต่างๆของกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีอีกสถานีหนึ่งเลยครับ เมื่อถึงสถานีหัวหมากแล้วครับ ใครจะเดินทางออกจากตัวสถานี เพื่อไปยังศูนย์การค้าแม็กแวลูเพื่อหาของกินหรือว่ามาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาทำธุระย่านนี้ก็ออกจากตัวสถานีหัวหมากได้ครับ แต่ว่าน็อตจะเดินทางกลับไปที่สถานีลาดพร้าวครับ เพราะว่าจะเดินทางกลับไปทำธุระย่านนั้นต่อครับ ก็เป็นการรีวิวให้เห็นว่าย่านลาดพร้าวยาวมากระทั่งถึงสถานีหัวหมากของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างที่เป็นจุดเช็คอินได้นะครับ ใครที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวก็มาได้เลยครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ